เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติดร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลัง เพื่อให้พ้นภัยจากยา
แก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคมและประเทศ
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศไทย ยังไม่ลดระดับความรุนแรงลง